อันดับที่ 4 ได้แก่ แสดงความยินดีกับคุณเจมส์สุภมงคลวงศ์วิสุทธิ์ครับ ยินดีด้วยครับ เชิญเลยนะฮะ
หนุ่มวัยใส ครับ โอเคครับก็อย่างอื่นเลยก็ต้องขอบคุณรางวัลนี้จากทาง Kazz Award นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันโหวตให้เจมส์นะครับผม ทุกคนน่ารักมากแล้วรางวัลก็น่ารักมากๆจริงๆครับขอบคุณนะครับที่ support ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับคุณเจมส์ มาต่อกันเลยนะครับกับหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีอันดับที่ 3 ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับคุณเน็ตสิรภพ เชิญครับ
ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ หนุ่มวัยใสโดนใจปี 2023 นะครับผมเพราะว่าปีนี้ไม่น่าใสแล้ว นะครับผมแต่ก็ขอบคุณทางแคสนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่แฟนคลับด้วยนะครับผมที่ ร่วมโหวตให้เน็ตเป็นหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีอันดับ3ครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ ไปต่อเลยนะครับกับหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปี อันดับที่ 2 ได้แก่